สวัสดีครับผม บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมตอนนี้อัดก็มาอยู่วัดปูสายตัด หรือว่าปูศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ปูสายตัดตัดตัวใดออกตัวนั้นงวดที่แล้วก็ตัดศูนย์เจ็ดก็ออกศูนย์เจ็ดได้อพี่น้องเด้อ เอาขอไปรับขอไปส้มเผยเบื้องหน้าท่านกัน บ่เว้าหลายใหญ่ห้างหรอกพี่น้อง
ยี่สิบเก้าหลุดครับผม
วันนี้มาล้างจะล้างได้บ่
โอ้โห
ครับงวดนี้ที่งวดที่สามสิบนะปูเนาะ
อ่า
อืม
เลือดลังตา
เข้ามาแล้วยี่สิบแปดงวด
อืม
ครับ
งวด
ไฟล่างตาปันมวยคนนี้
งวดว่างันรุด
ยี่สิบงวดยี่สิบเก้ารุดบ่ครับ
เอองวดยี่สิบเก้ารุดงวดนี้จะเดินบ่
อ่า ครับงวดที่
ครับผม
อืมม
สามสิบ
รอรอรุ่นดู
ครับ
หกเมษายนจะเดินต่อบ่
อันอันยาวอะปูยาวแหห่างปู
อืม
เจ้าแหห่าง
ใช่บ่
เอาแหทีครับ
ก็บ่ขาดแรงขาดง่ายติ
จะบ่ขาดแรงขาดง่าย ครับ
ถ้าเบิ่งเด้อ
ครับผม
มันจะมีคนมักนำบ่
เอาปากกาง่ายๆว่านั่นคือกันเนาะ
บ่ บ่ปูถนัดอันนั้น
นะตัวนี้ไหม
ไก ปากกาใหญ่เอาไปก็บ่ของปูก็บ่อึด
นี่เลยครับ
ครับผม
ตัวประกบ มาดูวันนี้จะมาบ่เลขมาแล้วมาจำเจ็ดเจ็ดใหม่เลยนะ
ตัวประกบ มีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มาประกบกัน นะครับ
เอฟ ซี ผมคอมเมนต์มาหน่อยเด้ ระวังเจ็ดเจ็ดเด้อว่าซั่น
อืม
ห้าสี่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า
ห้าศูนย์
โอ้ห้าศูนย์พี่น้องที่ครับผม้
โอ
อืม
คนตกใจดิ
เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้องมาแล้ว
วันนี้วันที่สามสิบก็ดู
ครับงวดที่สามสิบจะเดินต่อหรือ
ครับ
จะเดินต่อไหม
ไม่
หรือถอยหลัง
ครับผม
จะเดินต่อเขาจะนับหนึ่งไหม จะเดินต่อเขาจะนับหนึ่งไหม
ครับผม
รอลุ่นดู
นี่เจ็ดกับหกหกกับเจ็ดมานำกันได้บ่
มาได้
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 มาได้ติ
มาได้
เหล็ก
พี่พี่น้องมาได้
พี่น้องมาได้เนาะ
เหล็ก เหล็กมาได้หมดแต่เหล็กยังบ่ออกเป็นไปได้สุดตัวเดี๋ยวนี้
เออเพราะว่ามัน
ครับผม
อันนี้ชุดเตรียมบ่ครับอาจารย์
นั่น
นี่นะชุดเต็มเลยจะขัด
เออดึงตัดออก ครับ
มาบ่เหล็กยังบ่ออกเป็นไปได้สุดตัว
ปูจะปล่อยชุดบนเต็มสูบกันพี่น้องที่ครับผม
เหล็กเด่น
ยังตัด
แล้วก็รอสังเกตเบิ้ง
เด่น
อ่ะเด่น เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสาม
สองสาม
เด่นบนหนึ่งสองสาม
ครับผม
ที่สุดคือผมมีสามโอ้ผมมีหนึ่งเนาะ
เด็กเด่นเด็กเด่น หนึ่งสองสาม
ครับผม
ครับ
ตัดออก
ตัดตัด
ตัด
อันนี้บนบ่ครับนี่
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ตัดติดเจ็ด
ชุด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 นี้บนอย่างเดียว
ครับผม
บนบนบ่มีผลล่างตัวนี้
ครับบนอย่างเดียว
บนบ่มีปนลาง
แม่นแต่ลงล่างแสดงว่าผิด
อืม อืม
กลางกับบ่มี
อืม
บ่ครับ
งวดงวดก่อนให้เลขล่างโดดขึ้นบนนะ
ครับผม
ครับ
<laughs>
งวดก่อนชุดสรุปเป็นรูปเด้อ วันนี้เขาดูจะเดินต่อบ่
ครับตัดติดเจ็ดออกพี่น้องที่
อ่า
ว่าว่าของสุดสุดของไฟเจ็ดไม่มาเลย
เด่นบน
โกปูเจ็ดโบมาก็ได้ตัดออก
เออ เออ
เด่น
แต่ก็บ่แน่เพราะมันยังบ่ออก
ครับผม เอาตัดติดเจ็ดแล้ววันนี้ปูสิตัดอีกพี่นี่
นี่ยังก็เป็นได้เบิด
เด่นบน
เดือนมันเหลือสามคู่บัดนี้
ครับเดี๋ยวสามคู่บอกปู
หนึ่งสองสาม
เดือนเหลือแค่นี้เดือนนี้
หนึ่ง
สามสี่
สอง
เลข
สามแปด
เลขเดือนเหลือแค่นี้เลย
สาม
เลขเดือนเหลือแค่นี้เอง
สามศูนย์
อืม เหลือแค่นี้เลขเดือน อันนี้ชุดรอง
ครับ
ชุดกัน
กันชุดกัน
ชุดกันก็เหลือแค่
พี่น้องที่
ห้าสี่
ว่าไงจะชัดเจนนะพี่น้องเนี่ย
อืม ชุดกัน ชุดกัน
ครับผม
ชุดกันเหลือแค่นี้
ชุดกันเดี๋ยวสี่คู่
อืม
ห้าแปด ห้าสี่ห้าศูนย์
มันจะมาตัวนี้บ่บ่ชุดชุดบ่เอานี่บ่
ครับศูนย์ศูนย์ก็เอา
จะเหลือแค่นี้
ทั้งหมดเหลือจะคู่ครับมัน
อืม
เหลือ
ทั้งหมดเหลืออยู่เจ็ดคู่ครับ
เหลือห้าสี่
ชุดชุด
ห้าแปดห้าศูนย์
ชุดเด่นมีอยู่แค่นี้
ชุดเด่นชุดเด่นมีสามชุด
เดี๋ยวชุดเด่นอยู่สามชุด
เหลือสามคู่
อ่าชุดเด่นเหลือสามคู่
สามสี่สามแปดสามศูนย์
ชุดเด่น
แต่ว่าปูเน้นให้ ขีดเส้นล่างเน้นว่าปู
อืม
สามสี่กับสามแปดตัวเน้น นะครับพี่น้อง
อืม
แล้วก็สังเกตเบิ้ง ติดเจ็ด ปูตัดออก
มันสิมี
อืม
ปูว่าดับเจ็ดบนล่าง
สิมีสี่
งวดนี้งวดที่แล้ว <laughs> ดับศูนย์บนล่างเอาที่ศูนย์
มีห้า ห้า ห้า
เออ
งวดนี้
สี่
ดับเจ็ดชน
เจ็ดบนล่าง
ดับเจ็ด
ห้า
เจ็ดชน
ชนกัน
สี่
เด่นอ่าเจ็ดชนเด่นนะปูเนาะ
เออ
อาจจะมาเจ็ดก็ได้พี่น้อง
ห้าแปด
ตัดตัวใดออกตัวนั้นให้สังเกตเบิ้งครับผม
มันก่อนดับศูนย์บนล่างเดี๋ยวมามาบน
มีห้าแปดมีห้าศูนย์
ครับ
วันนี้ชนเจ็ดบนล่าง
มีห้า
ครับผมต้นเจ็ดบนล่างที่ปู
มีห้าศูนย์
อืม
อืม
มีแปดเก้าเก้าศูนย์
นะพิจารณาเบิ่ง
ครับพิจารณาเบิ้ง
แปด
บนอย่างเดียวนะปูเนาะ
เก้า
อืมว่าเออตัวนี้บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียว
บ่เลขยังบ่ออกอิหยังก็เป็นไปได้หมด
เก้า
เต็มสูตรทั้งหมดจะมีอยู่
ศูนย์
สามสี่สิบสอง
สามแปดสามศูนย์
สิบสองตัว
สิบสองสิบ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดตัว
สามสี่
สิบสอง
ตัดเหลือ
สามสี่
สิบหกตัวสี่สี่สิบหก
อ่าตัดเหลืออยู่สามชุดสามคู
สามแปด
กับตัวกันสี่คู
อืม
นะครับแข็งแข็งนะพี่น้องแข็งแข็งแล้ว
อืมแขนแขนแล้วคัดแล้ว
สาม
เหลือสามสี่สามแปดสามศูนย์
อืม
อ่ากันไว้กับห้าแปดห้าสี่ห้าศูนย์ และเก้าสี่
บ่
อืม
ตัวที่เก้าศูนย์หัน
ใช้เก้าเก้าสี่มีอยู่บ่
นี่นี่
นี่เด้อ
ห้าสิบ
ตัวกัน
โอ้
ห้าสิบอยู่พี่น้อง
โอ้ตัวกัน
นะครับผมเหลือซ้ำนั้นพี่น้อง
เอาตัวตัวนี้ยังมีเก้าสี่อีก
เดี๋ยวซ้ำนี่นะนี่นี่เอาเบิ่งกัน
เหลือแขนแคนนี่แหละครับ
เดี๋ยวซ้ำนี่แหละ
จากเลขสิบหกคู่เหลืออยู่เจ็ดคู่พี่น้อง
ครับเดี๋ยวอยู่เจ็ดคู่
ครับผม
นะครับผม
โตนักนักแน่นแน่นตัวที่เด็ดอยู่หัดปูมักสามสี่สามแปดและก็สามศูนย์
ครับ
บนอย่างเดียว
พี่น้อง
ครับผม
ครับผมตัวกันตัวรองนะพี่น้องเนาะห้าแปดห้าสี่ห้าศูนย์และก็เก้าสี่พี่น้อง
ครับ
ตัวกันตัวรองแนวทาง
ครับ
มีเขามีรุดพี่น้อง อันนี้เป็นแค่แนวทางได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับผมเป็นแค่แนวทาง เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องเสี่ยงโชคครับผมนี่ปูเพิ่นว่าเจ็ดบ่มา
อ่ะเขียนแล้วเราบ่
ครับผม
มาให้เบิ่งชัดๆนำด้วย
เขียนเป็นตัวเดียวกันเขียนหลาย
เอ่อแสดงว่าเจ็ดนี่เพิ่นกลับบ้านเนาะสงกรานต์เนาะ
สงกรานต์กลับบ้าน
ครับผมเลยบ่มา
แต่ว่าก็ยังค้างอยู่ดิ
ข้างอยู่บ่
ตกค้างอยู่ก็มี
ตัวข้างอยู่บ่โอ
คือมาบ่ทันก็มี
้ โอ
เจ็ด
้
เอฟ ซี เอฟ ซี ประจำเมืองเนี่ยเอาเอาโอ้ผู้เดียวลมมานำมา
อืมพิจารณาเบิ่ง
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแนวทางของปูศูนย์เจ็ดหรือว่าปูสายตัดเด้อพี่น้องเด้อส่วนเลขเด่นก็หนึ่งสองสามนะพี่น้องเด้อเลขเด่นบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อบนอย่างเดียว อันนี้บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อส่วนจับคู่เต็มชุดนี่ก็คือห้าสี่ห้าแปดเก้าสี่ห้าศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์อันนี้คือตัวกันตัวรองนะพี่น้องเด้อส่วนตัวเน้นก็สามสี่สามแปดสามศูนย์พี่น้องตัวเน้นคือตัววงกลมนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดคัดกระพานตัวเลขกันแค่แนวทางงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหกขอให้พี่น้องสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงสู้ผู้สู้คนถ้าชอบธรรมะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม